สวัสดีครับพบกับ TR Onlo ครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกของปีนี้เลย เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะ
สรุปเอาไปหรือไม่เอาไป
ทุกครั้งก่อนออกเดินทาง แม่มักจะลงมาส่งนี้เสมอๆ
ไม่ต้องเอาเอาใส่ไว้ก็พอ
อ๋อโอเคโอเคเผื่อเอาไว้ไปนั่งไปอะไรเนาะ
ชุดที่เราก็ เออแล้วก็เราก็เอาน้ำโพลาริสไปด้วยไหม
น้ำเหรอ
สองสามขวดติดรถไว้ก็ดี
ไม่เป็นไร เออรถบนรถมีอยู่
เออถ้ามีมันรักษาเที่ยว
บ๊ายบาย
ที่ ไปเที่ยวแล้ว
ก็จะเป็นปกตินะครับที่วันไหนออกเดินทางตอนเช้าเนี่ย คุณแม่จะชอบตื่นมางวงเงียงวงเงียแล้วก็เดินลงมาส่งผมพร้อมอวยพรแล้วก็รีเช็คของให้ด้วย จะเป็นอย่างนี้ซะทุกครั้ง นี่แหละครับคือคุณแม่ผม
หลังจากขับรถมาไกลนะครับ ก็ได้เวลาเติมพลังกันซะหน่อย เช้านี้ผมยาไส้ตัวเองด้วยต้มเลือดหมู กาแฟ และข้าว กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องอะเนาะ ยิ่งขับรถไกลยิ่งใช้พลังงานเยอะ เช้านี้ก็ขอเติมหน่อยละกัน ไม่งั้นก็ขับไม่ไหวจริงๆ
ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ แต่ต้องผ่านภูทับเบิกก่อน แรกว่าจะกางเต็นท์พี่เขาเอาห้องมาขายปุ๊บ ใจอ่อนเลย จะขนของก่อน โอ้ ยีจุงเขามีน้ำร้อนให้ด้วย <coughs> นี่คือห้อง เดี๋ยวผมเพิ่งไปจัดกาแฟเข้ามา เขาปลูกกาแฟด้วยนะที่นี่ แต่ลองรีบกินดูว่าออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไง หัวเท่าก็ คลินิก คลินิกปลูกผมเจ้าไหนอยากเออเอา อยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ก็เรียนเชิญนะครับ นิสัยอย่างหนึ่งผมนะครับ คือเมื่อไปถึงสถานที่ปลายทางแล้วเนี่ย ผมมักจะออกไปหาสถานที่ใกล้เคียงดูบริเวณรอบๆ มาที่นี่ก็คงไม่ต่างกันหรอก
เมื่อกี้ก็ถามมาจากพี่เขานะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากดูวิวหมู่บ้านให้ขึ้นมาที่วัด ป่าแห่งนี้ และผมก็มาถึงแล้ว
ตะวันใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ผมถึงเวลาคงต้องรีบกลับเข้าที่พักแล้วแหละ ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน กลับมานะ มาแล้ว บ๊ายบาย ไปนะ เช้านี้ตื่นมาด้วยความสดใส เราก็เตรียมตัวขึ้นภูลมโล สำหรับภูลมโลนะครับ จะมีทางขึ้นอยู่สามที่นะครับ จุดแรกก็จะเป็นบ้านกกสะทอนจังหวัดเลย จุดที่สองก็จะเป็นภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ และจุดที่สามที่ผมอยู่ก็คือบ้านร่องกล้า หรือจะไปขึ้นที่อุทยานภูหินร่องกล้าก็มีรถบริการเหมือนกันนะครับ โอ้ ขึ้นภูลมโลนะครับ นี่คือภูลมโล เขาว่าเราควรขึ้นตั้งแต่ตีห้าแต่ว่าผมตื่นสายครับ ตื่นมาตีห้าสี่สิบสาม แล้วก็จะมาถึงก็แดดออกพอดี โอ้เชียด เนี่ยชิดเดททู ว้าว เห็นชั้นบรรยากาศของโลกเลยใช่ไหม เดี๋ยวได้เวลาไปที่อื่นต่อแล้ว คือเมื่อกี้นะครับสอบถามพี่คนที่ขับรถพาผมขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยช่วงที่ผมมาเนี่ยดอกพญาเสือโคร่งน่าจะออกแล้ว แต่เนื่องจากว่าผมน่าจะมาไวเกิน แล้วปีนี้อากาศมันเย็นช้าด้วย ก็เลยไม่มีดอกพญาเสือโคร่งมาให้ผมเห็น เนี่ยฮะ จริงๆเขาบอกแปลงสี่เนี่ยต้องเต็มแล้วนะช่วงเนี้ย แต่เนื่องด้วยว่าอากาศมันเพี้ยนๆ ตอนแรกมาว่า เอ้ย เออ เรามานี่น่าจะบานสะพรั่ง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ เดี๋ยวไปดูแปลงอื่นก่อน เผื่อ เผื่อจะมีบานกว่านี้ เห็นเมื่อกี้เขาบอกมีอยู่ต้นหนึ่งทางนู้น เริ่มบานแล้ว จะว่าการมาครั้งนี้กินแห้วได้ไหม ผมก็มิอาจพูดได้ครับ เพราะว่าสิ่งอื่นใดเหนือจากการมาดูดอกพญาเสือโคร่งบานเนี่ย คือการได้มาเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองอยากมา แม้ว่าโอกาสและจังหวะมันอาจจะไม่ใช่อะนะ อันนี้คือหินแบ่งเขตสามจังหวัดนะครับ เพชรบูรณ์ เลย แล้วก็พิษณุโลก เขาบอกมาตัดกันที่หิน ตรงนี้ นี่ นี่ หินแบ่งเขตพอเข้าใจ แต่คนมาเขียนอะไรอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เสร็จจากหินแบ่งเขตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าตรงเนี้ยจะมีดอกพญาเสือโคร่งให้เราดูไหม เห็นเขาว่ามีนะ
เริ่มผลิดอกออกมามีอยู่หนึ่งต้นถ้วน
ก็จะเป็นซีนเดียวกับที่ผมถ่ายเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งลงเพจด้วย ยังไงก็รบกวนติดตามเพจเราด้วยนะครับ เพจ ที อาร์ Diary ขณะที่คลิปนี้เริ่มรันมาได้สักพักแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนกำลังชื่นชมดอกพญาเสือโคร่งกันอย่างมีความสุข ยังไงผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับทุกการเดินทางในทุกทริป เดี๋ยวผมขอเติมพลังด้วยอาหารเช้า อีกสักครู่หนึ่ง ผมก็จะเดินทางต่อแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับผม แล้วไงเจอกัน